ครับอย่างนี้มันจะแข็งไปอย่างนี้มันจะนิ่มไปลูกค้าชอบแบบไหน
เนี่ยก็ต้องทำแบบนั้น
ต้องถาม
แนะนำเขาอยู่แล้วค่ะพี่ต้องอยู่ที่ความพึงพอใจเขาว่ามัน
เขามาถึง
แล้วคุณรับไปที่แรกใช่เขาบอก
เทศบาล
คน ระดับหนึ่งเนาะ
ครับ พอมีอย่างนี้พวกผมก็ต้องมาดู
เข้าใจครับเข้าใจเข้าใจ
มันคือฝ่ายนะ
เขาถามว่าก็คุยกับเขาก็บอกเขานะคะว่าเป็น แบบว่าทุเรียน คนที่อ่านเขาก็คงไม่นี่หรอก เพราะว่าทุเรียนเขาก็รู้ว่าทุเรียนมันเก่ง
ทีนี้คนที่อ่านเขาไม่ได้ถามเรา เหมือนพวก
ลูกค้าในเรื่องของ เกรดทุเรียนแล้วก็ติดราคาด้วย
ครับ ครับ
ติดราคาค่ะ
ราคา
เขาใหม่แล้วอะค่ะ
แต่สองคู่เขาไม่พอใจ
ผมว่าต้องมีความพึงพอใจระดับหนึ่งนะ
ใช่ เพราะว่าพอใจเอาตรงไหน
เราให้เขากินแล้ว ไม่ไหวก็ แข็งไม่ไหวก็ไม่เอา
พี่คะเสร็จแล้วค่ะเขาบอกแก ที่ว่าจะให้ น้ำค่ะ
ขอเข้าในครับ ขาวหรือเปล่า ขาว น้ำไม่ขาว
ปรับปรุงแก้ไขนะครับ ปรับปรุงแก้ไข แล้วได้ขึ้นไปตรงช่วยกัน
นะครับทาง จังหวัดได้มีมาตรการในเรื่องของการควบคุมทุเรียนด้อยคุณภาพหรือทุเรียนอ่อน ออกสู่ตลาดนะครับ ในมาตรการ ในแหล่งจำหน่าย ค้าส่งและค้าปลีกนะครับ ในวันนี้ ทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ก็ได้ ให้ออกมาตรวจสอบแหล่งค้าปลีกทุเรียน ซึ่งตอนนี้กำลังเริ่มออกสู่ตลาดแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับก็ อยากจะเชิญชวนผู้บริโภคนะครับในการเลือกซื้อทุเรียนต่างๆ ก็ขอให้ใช้ความระมัดระวังนิดนึงในเรื่องของคุณภาพ เพราะช่วงนี้เป็นช่วงต้นฤดูนะครับ ที่เราจะ กำลังทุเรียนเริ่มจะออกนะครับ ในการเลือกซื้อทุเรียนนะครับ ก็คือจุดที่หนึ่งแม้ต้องดูว่าแผงที่เราไปซื้อนั้น มีความเชื่อมั่นในขนาดไหนนะครับเคยทำทุเรียนคุณภาพมาหรือไม่ นะครับและที่สองนะครับ เราก็ต้องดูว่า ผู้ขายนั้นให้ความจริงใจหรือเปล่า เวลาอธิบายให้พวกเราเข้าใจนะครับ เพราะว่าในบางครั้ง ลูกค้าเราไม่สามารถที่จะรู้เรื่องทุเรียนได้ แต่ถ้าเราสอบถามคนซื้อคนขายที่มีความเข้าใจกันนะครับมันก็จะได้เห็นความชัดเจนในเรื่องของคุณภาพของสินค้านะครับ ในการเลือกซื้อทุเรียนนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็ให้ ถ้าหากเราอยากจะบริโภคเลย ก็ควรจะซื้อทุเรียนที่สุกแล้วก็ ให้เขาปอกให้นะครับ มันจะได้ง่ายๆสบายใจทั้งสองฝ่าย นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราซื้อเป็นลูกไปแล้วไปเจอปัญหาที่กลับถึงบ้าน แล้วไปปอกแล้วมันมีปัญหามันจะทำให้เกิดการดราม่ากันขึ้นมาได้นะครับ ในวันนี้ก็จะมีหลายๆส่วนนะครับ ที่เข้ามาร่วมด้วยช่วยกันในเรื่องของการควบคุมทุเรียนคุณภาพของจังหวัดจันทบุรี เพื่อยกระดับคุณภาพในการทำให้ทุเรียนบ้านเรานั้นมีคุณภาพสูงขึ้น
กลับมาจากบ้าน
นะครับถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ทุเรียนอ่อนแต่ในเมื่อเราออกขึ้นจากสภาพคุณภาพสินค้า ภาษาบอกว่าให้เราติดราคาไว้
ต้องแสดง
ไม่ต้องให้
ใช่ค่ะหนู
เราขายโลเท่าไหร่
120ค่ะ
120
ใช่ค่ะ รับมาก็85แล้วค่ะ
ป้ายไวนิลไอ้ฟิวเจอร์บอร์ดเขียน
เห็นไหม ไปเน้นคุณภาพที่เนินสูง
เนินสูงมันก็จะมีชุดเข้าไปควบคุมอยู่
ใช่เพราะว่าหนูอ่ะไปรับมาหนูก็ไปรับมาที่เนินสูงหนูพูดจริงนะรับมายกถุงแบบนี้นะคะพี่ไม่เลือกได้ทุกลูกนะแต่สำหรับคนที่มาซื้อหนูสามารถเลือกได้ทุกลูกจิ้มได้ทุกลูกถ้ามีเหลืองไม่นิ่มเขาไม่เอาไป ใช่ค่ะนี่คือ
คุยกับคนสั่ง คนมาซื้อหน่อยว่าต้องการแบบไหน
ใช่ค่ะ
กรอบขนาดไหนเละไอเนื้อแบบไหนต้องถามนะครับ
ใช่ค่ะ
ถ้าไม่
โอเคครับกล้องพร้อมครับ1 2
เราวัดดีว่าจะเป็นหลักฐาน ช่วยกันสานช่วยกัน